วันนี้ย่าจะทำกุยช่าย แต่ว่าเป็น อีกสูตรหนึ่งนะ แล้วก็จะทำไส้ต่างๆ ไส้เผือก ไส้ อะไรได้หมดนะ อันอื่นเราก็มาทำแป้งกัน อันนี้ก็แป้งข้าวเจ้า2ถ้วย แป้งมัน1ถ้วยนะคะ ข้าวเหนียวสัก1/4เนี่ย1/4นะ ใส่ให้มันนุ่มนิดนึงนะ แล้วก็มีเกลือครึ่งช้อน ครึ่งช้อนชาก็พอ นะ แล้วก็น้ำนะ น้ำ2ถ้วยครึ่ง 2ถ้วยถึง2ถ้วยครึ่งนะ เดี๋ยวเรา เอามากวนดูนะ แล้วก็น้ำมันนะคะ นะแต่น้ำมันเราค่อยใส่แล้วใส่น้ำก่อน ใส่น้ำนะ แล้วเดี๋ยวเราเอา ใส่น้ำ ละลายนะ แล้วก็ไป กวนนะคะ อันนี้เราก็มากวนนะ พอละลายก็ ใส่น้ำมันไปนะ อันนี้ใส่ไป 1/4นะ 1/4ถ้วยนะคะ ไม่ต้องให้สุก 100% นะ เอาพอสัก ใกล้ๆสุกอ่ะ ไม่ต้องสุกมาก ไม่ต้องใสขนาด สุกมากนะ เดี๋ยวจะนวดยาก เดี๋ยวเราทิ้งให้เย็นนะ ก็มานวด ย่าก็จะผัดไส้นะ ทำไส้เผือกนะคะ มันก็มีเผือกเรา อันนี้ <coughs> เผือกเราก็นึ่งไว้บ้างแล้วนะ แล้วก็มี กันใส่แดง แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เอาลงมากวนให้มันเข้ากันนะ ให้มันแห้งๆ เวลาเราหอมจะได้ไม่แฉะนะคะ นะไส้เผือกนะก็มีแค่นี้ เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวย่าจะให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะ พอน้ำตาลละลายนะ น้ำตาลเกลือละลายก็ใช้ได้ พอเย็นนะ พออุ่นเราก็ลงมานวดนะ นวดจนปั้นได้ฮะ นวดจนเนียนนิดนึง